ลางบอกเหตุ ก่อนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 สวรรคต คืนหนึ่งในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2489 ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มีเจ้าหญิงสูงวัยอยู่หนึ่งพระองค์ มีพระนามว่า พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิงเฉิดโฉม ผู้เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า ซึ่งขณะนั้นพระองค์กำลังประทับ รักษาอาการประชวรพระโรคชรา ด้วยพระชน 90 ชันษา ในคืนนั้นเอง พระองค์ทรงมีเรื่องแปลก เล่าให้คุณนิพา ตลพัฒน์ ผู้เป็นพยาบาลส่วนพระองค์ฟังว่า ทรงฝันเห็นพระปิ่นเกล้า เสด็จมาแจ้งเหตุร้ายให้พระองค์ทราบ ว่าพระเจ้าอยู่หัวอนันต์จะถูกปองร้าย พระปิ่นเกล้าจึงพระราชทานคาถาให้แก่พระองค์ เพื่อนำไปทูลเกล้าถวายพระเจ้าอยู่หัวอนันต์ เมื่อเล่าให้คุณนิพาฟังเสร็จ พระองค์ก็ทรงขอร้องคุณนิพา ให้นำความเรื่องนี้ไปกราบทูล สมเด็จพระบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าให้ทรงทราบ แต่คุณนิพาก็ปฏิเสธ เพราะคิดว่าพระองค์หญิงเฉิดโฉม อาจจะทรงฟั่นเฟือน เพราะทรงพระชรามากแล้ว ต่อมาในปลายเดือนพฤษภาคม พระองค์หญิงเฉิดโฉม ทรงฝันอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ฝันว่า พระปิ่นเกล้าเสด็จมาทรงเขกพระเศียรหรือเขกหัวแล้วกริ้ว ให้พระองค์หญิงเฉิดโฉมว่าของแค่นี้ก็ทำไม่ได้ เมื่อบรรทมตื่นขึ้นมา พระองค์จึงเล่าให้คุณนิพาฟัง พร้อมกับขอร้องอีกครั้งหนึ่งว่า เธอทำอย่างไรก็ได้ ให้ความเรื่องนี้ทราบ ถึงพระกันในหลวงอนันต์ แต่คุณนิพาก็ยังปฏิเสธเช่นเดิม จนถึงวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ก่อนพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตเพียงหนึ่งวัน พระองค์หญิงเฉิดโฉมก็ส่งรบเร้าให้คุณนิพา ไปเชิญพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียนมาเฝ้า คราวนี้คุณนิพาจึงปฏิบัติตามโดยดี และเมื่อพระยาอนุรักษ์มาเฝ้า พระองค์จึงรีบมอบคาถาดังกล่าวให้ไป เพื่อฝากทูลเกล้าถวายโดยเน้นว่า คาถานี้ใช้ได้แต่กับในหลวงพระองค์เดียวเท่านั้น หากผู้อื่นนำไปใช้ก็จะไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่แล้วพระยาอนุรักษ์ก็ไม่ได้ทูลเกล้าถวายคาถานี้แต่อย่างใด และแล้ว ในเวลาเช้าตรู่ของวันเกิดเหตุ ซึ่งตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน 2489 พระองค์หญิงเฉิดโฉมได้ทรงหมดพระสติไปชั่วครู่ แต่เมื่อทรงฟื้นขึ้นมาก็ทรงร้องเอะอะโวยวายเป็นการใหญ่ บอกคุณนิพาว่าให้ช่วยด้วย เพราะเกิดเหตุร้ายขึ้น ในพระบรมมหาราชวังแล้ว พระองค์ตรัสว่าทรงเห็นแมลงวันบินว่อนหวงจนน่ากลัว จากนั้นไม่นานในช่วงสายของวันเดียวกันนั้น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ก็ได้รับแจ้งว่าพระเจ้าอยู่หัวอนันต์ทรงเสด็จสวรรคตเสียแล้ว ไม่มีผู้ใดกล้าเล่าเรื่องพระเจ้าอยู่หัวสวรรคต ให้พระองค์หญิงเฉิดโฉมฟัง เพราะกลัวจะมีผลต่อพระทัย2 วันต่อมา พระองค์หญิงเฉิดโฉมก็สิ้นพระชนตามพระเจ้าอยู่หัวไป พระศพของพระองค์ถูกอัญเชิญจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กลับเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง โดยพระศพ ถูกตั้งไว้ที่ตำหนักเล็กๆหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท อันเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมศพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ถือเป็นพระราชธิดา ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่สิ้นพระชนม์เป็นลำดับหลังสุด พระองค์หญิงเฉิดโฉมทรงคุณวุฒิหลายประการ ทรงรอบรู้ทางโหราศาสตร์นาฏศาสตร์ และทั้งมีพระชนมายุแล้ว ยังหัดอ่านเขียนภาษาอังกฤษจนอ่านและเขียนได้ เพราะวังหน้าที่ซึ่งเป็นวังเก่าของท่าน ไม่ได้ห้ามให้ผู้หญิงฝรั่งเข้า ท่านจึงได้ติดต่อกับแหม่มโคและแหม่มยอดในการเรียนภาษา ย้อนมาถึงเหตุการณ์ การสืบราชสันตติวงศ์โดยราชสกุลมหิดล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2559 เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตนั้น นับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 ในราชสกุลมหิดล สืบสายมาจากสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยก่อนที่จะมีการเฉลิมพระนามพระอัฐิ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2513 สมเด็จมหิตลาธิเบศร คือสมเด็จพระราชบิดา เจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ซึ่งเป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดช มีพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ซึ่งพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้ เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คำถามจึงมีว่า ราชสกุลมหิดล ซึ่งเสืบสายมาจากสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดชนั้น ขึ้นมาสืบราชสันตติวงศ์ครองสิริราชสมบัติได้อย่างไร การสืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ที่ตราขึ้นในรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2467 นั้น กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า ในกรณีที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้ทรงสมมุติท่านพระองค์ใดเป็นพระราชทายาทแล้ว ลำดับชั้นเชื้อพระบรมราชวงศ์ ซึ่งควรจะสืบราชสันตติวงศ์นั้น ท่านให้เลือกสายตรงก่อน หากไม่สามารถเลือกได้ ให้เลือกตามเกณฑ์ที่สนิทมากและสนิทน้อย อาศัยกฎเกณฑ์เช่นนี้ เมื่อรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต ราชบัลลังก์จึงตกแก่รัชกาลที่ 7 ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 9 วงเล็บ 8 ของกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ว่า ถ้าแม้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไร้พระราชโอรส และพระราชนัดดา ท่านว่าให้อัญเชิญสมเด็จพระอนุชา ที่ร่วมพระราชชนนี พระองค์ที่มีพระชนมายุถัดลงมา จากพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ และนั่นคือ แม้สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช ซึ่งเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ ที่มีพระชนมายุสูงกว่าสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช แต่พระองค์ก็เป็นสมเด็จพระอนุต่างพระชนนีนั่นเอง ดังที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น ก่อนจะถึงรัชสมัยรัชกาลที่ 7 เมื่อรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคต ในกลางดึกวันที่ 25 พฤศจิกายน 2468 สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช เรียกประชุมเสนาบดีและพระบรมวงศ์เรื่องการสืบราชสมบัติ มีการอ่านพระราชพินัยกรรมความตอนหนึ่งว่า ถ้าพระกุมารในพระครรภ์ของพระนางเจ้า สุวรรณธนาประสูติออกมาเป็นพระราชธิดา ก็ใคร่ให้ราชสมบัติ ตกอยู่แก่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอร่วมพระราชชนนี ซึ่งมีเหลืออยู่เพียงพระองค์เดียว ตามนัยยะแห่งกฎมนเทียนบาน แม้ที่ประชุมจะเห็นชอบด้วยโดดดุษณีภาพ แต่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาทรงขัดข้องโดยพระองค์ให้เหตุผลว่า พระองค์นั้นอ่อนพระชนมายุและก็อ่อนความเคยชินแก่ราชการ ขอถอนพระองค์เพื่อเจ้านายที่ทรงมีพระชันษามากกว่า ซึ่งหมายถึงสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิต สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นั้นจึงทรงแถลงว่า เป็นการสมควรอย่างยิ่ง ที่ราชสมบัติจะตกแก่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์กร ส่วนที่ทรงหนักพระทัย ว่าขาดความรู้ความเคยชินแก่ราชการนั้น เจ้านายทุกพระองค์พร้อมที่จะเข้าช่วยประคับประคอง ให้ทรงครองแผ่นดินราบรื่นตลอดไป ดังนี้แล้ว สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา จึงทรงรับราชสมบัตินับเป็นรัชกาลที่ 7 โดยคาดกันว่า เมื่อถึงคราวถัดไป พระองค์จะให้ราชสมบัติเสิร์ฟไปทางสายบริพัตร รัชกาลที่ 7 มิได้ทรงสมมุติ พระราชทายาท พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเป็นพระบรมราชินี คู่ชีวิตของพระองค์เดียวเพียงพระองค์โดยไม่ได้ทรงมีพระราชโอรสที่ประสูติจากสมเด็จพระบรมราชินีพระองค์นั้น แต่เป็นที่ทราบกันดีว่า รัชกาลที่ 7 ทรงรับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส พระราชโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดชมาเป็นพระราชโอรสบุญธรรม แต่อย่างไรก็ดีรัชกาลที่ 7 ก็ไม่ได้ทรงสมมุติให้พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส เป็นพระราชทายาทของพระองค์แต่ประการใด เมื่อพระบรมราชจักรีวงศ์ปกครองแผ่นดินมาได้150 ปี ครั้นถึงเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 คณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครอง ให้พระมหากษัตริย์อยู่ได้กฎหมาย มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ มีสภาผู้แทนราษฎร และให้พระมหากษัตริย์ปกเกล้า แต่ไม่ได้ทรงปกครองอีกต่อไป โดยวันที่ 30 มิถุนายนศกนั้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โปรดเกล้าให้พระยามโนปกรณ์นิติธาดา พระยาศรีวิสารวาจา พระยาปรีชาชลยุทธ พระยาพหลพลพยุหเสนา และหลวงประดิษฐ์มโนธรรมมาเฝ้าไทย เจ้าพระยามหิธร บันทึกไว้ว่า ทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่ง ว่าเมื่อได้เห็นประกาศของคณะราษฎร ไม่อยากจะรับเป็นกษัตริย์ แต่โดยความรู้สึกดังกล่าวมาข้างต้น ว่าเทวดาสั่งเพื่อให้เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยราบคาบ จึงจะทรงอยู่ไปจนรัฐบาลใหม่เป็นปึกแผ่น เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว จะทรงลาออกจากกษัตริย์ และมีพระราชปรารภ ถึงการสืบราชสันตติวงศ์สืบต่อจากพระองค์ว่า อยากจะแนะนำเรื่องสืบสันตติวงศ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ารัชกาลที่ 4 และพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ได้เคยทรงพระราชดำริจะออกจากราชสมบัติ เมื่อทรงพระชราเช่นเดียวกัน ในส่วนพระองค์พระเนตรก็ไม่เป็นปกติ คงทนงานไปไม่ได้นานนัก เมื่อการปกติแล้วจึงอยากจะลาออกเสีย ทรงพระราชดำริเห็นว่า พระราชโอรสสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์ก็ถูกฆ่ามาแล้ว ผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์ต่อไป ควรจะเป็นโอรส ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ รัชกาลที่ 7 ของราชสมบัติเรื่อยมา จนถึงวันที่ 2 มีนาคม 2478 ตามปฏิทินปัจจุบัน จึงทรงสละราชสมบัติ เมื่อราช สละราชสมบัติแล้ว กรณีนี้ก็เป็นไป ตามมาตรา 9 ของรัฐธรรมนูญ 2475 บัญญัติไว้ว่าการสืบราชสมบัติ ท่านว่าให้เป็นไป โดยนัยยะแห่งกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ 2467 และประกอบด้วยความเห็นชอบ ของสภาผู้แทนราษฎร และนั่นคือเป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร ที่จะให้ความเห็นชอบ ท่านพระองค์ใดตามลำดับการสืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชสืบไป ซึ่งในเวลานั้นรัชกาลที่ 7 ไม่มีพระอนุชาร่วมพระชนนี เพราะพระองค์เป็นพระราชโอรสองค์สุดท้องแล้ว แต่ในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ทรงมีพระราชโอรส ของสมเด็จพระเชษฐาร่วมพระราชชนนี ที่ยังทรงพระชนชีพอยู่ คือ 1. พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งเป็นพระโอรส ของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ ที่ทรงเป็นรัชทายาทในรัชกาลที่ 6 2. พระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์ พระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตธลาดิลก แต่ท่านทั้งสองพระองค์นี้ก็ถูกข้าม โดยเหตุผลต่างกันดังนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ มีพระมารดาเป็นนางต่างด้าว แม้มาตรา 11 วงเล็บ 4 แห่งกฎมณเฑียรบาล จะยกเว้นในกรณีผู้สืบราชสันตติวงศ์ที่มีพระชายาเป็นคนต่างด้าวเท่านั้น ขณะนั้นพระองค์พระเจ้าจุลจักรพงศ์ ยังไม่มีชายาเป็นนางต่างด้าว แต่คณะรัฐมนตรีในเวลานั้นตีความคำว่าโดยนัยยะ ในกฎมณเฑียรบาลว่า ย่อมนำมาใช้ในกรณีที่ผู้ซึ่ง จะสืบสันตติวงศ์มีพระมารดาเป็นนางต่างด้าวด้วย พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรานนทวัฒน์มีพระมารดาเป็นคนธรรมดาสามัญ ซึ่งเป็นหม่อมชั้นรองของสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นั้น ที่ทรงมีพระชายาเป็นหม่อมเจ้า ได้รับพระราชทานเสกสมรส แต่ไม่มีพระโอรสด้วยเหตุนี้ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงได้ผ่านการพิจารณาพระองค์เจ้าวรานนท์ และเมื่อพิจารณามาถึงชั้นนี้แล้ว จะต้องตามกฎมณเฑียรบาลมาตรา 9 วงเล็บ 11 คือให้อัญเชิญสมเด็จพระเชษฐา และสมเด็จพระอนุชาต่างพระชนนี หรือพระโอรสของสมเด็จพระเชษฐา และสมเด็จพระอนุชานั้นๆสลับกันไปตามลำดับ เวลานั้นเองพระเจ้าพี่ยาเธอพระองค์เดียวที่ทรงพระชนอยู่ คือสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต แต่พระองค์ได้เสด็จไปประทับในต่างประเทศ คำขอร้องของคณะราษฎร คณะรัฐมนตรีจึงไม่พิจารณาถึงพระองค์ท่าน และพระโอรสของพระองค์ท่านที่มีอยู่หลายพระองค์ ดังนั้นจึงได้พิจารณาว่า พระโอรสของสมเด็จพระเชษฐา หรือสมเด็จพระอนุชาต่างพระชนนี กับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า มีท่านพระองค์ใดบ้าง ก็ได้ความว่า มีพระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ และของสมเด็จเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ ในระหว่างสมเด็จเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์นี้ พระมารดาของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมราชเทวี ซึ่งทรงศักดิ์สูงกว่าพระมารดาของสมเด็จเจ้าฟ้ายุคน ที่เป็นพระอัครชายาเธอ แต่ในชั้นของพระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าแต่ละพระองค์ดังกล่าวนั้น พระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้ายุคน ได้แก่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน พระองค์เจ้าเฉลิมพรที่คำพร พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ มีพระมารดาเป็นพระองค์เจ้าหญิง และนั่นคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล พระธิดาในสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช ส่วนพระโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดล พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช มีพระมารดาคือหม่อมสังวาล พระนามในขณะนั้น แม้เป็นสามัญชน แต่ก็ได้รับพระราชทานเสกสมรส เป็นสะใภ้หลวงโดยชอบแล้ว และสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นั้น ก็ได้ทรงยกย่องให้เป็นพระชายาคนเดียวของพระองค์ เมื่อพิจารณามาถึงชั้นนี้ นายปรีดีพนมยงค์ซึ่งเวลานั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้บันทึกไว้ในภายหลังอย่างชัดเจนว่า โดยคำนึงถึงสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ที่ได้ทรงทำคุณประโยชน์แก่ราษฎร และเป็นเจ้านายที่บำเพ็ญพระองค์เป็นนักประชาธิปไตย เป็นที่เคารพรักใคร่ของราษฎรส่วนมาก คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบพร้อมกัน เสนอสภาผู้แทนราษฎร เห็นชอบที่จะอัญเชิญ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรี สอดคล้องกับพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าในช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง และทั้งนี้ให้ถือว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ขึ้นทรงราชย์ตั้งแต่วันและเวลาที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทรงสละราชสมบัติ คือตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2477 ตามปฏิทินเดิม ในเวลา 13:45 น.เวลาในประเทศอังกฤษ ตามหลักที่ว่า ราชบัลลังก์ไม่เคยว่างเว้นเลย ดังมีภาษิต The King is dead Long live the King ซึ่งแปลว่า พระมหากษัตริย์สวรรคต ขอให้พระมหากษัตริย์ทรงพระเจริญ อาจกล่าวโดยสรุปได้ว่า การที่ราชสกุลมหิดล ซึ่งสืบสายมาจากสมเด็จมหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ขึ้นมาสืบราชสันตติวงศ์ครองสิริราชสมบัติได้นั้น เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ส่งผลโดยตรงทำให้สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต และราชสกุลบริพัตร ไม่ถูกพิจารณาอย่างที่มีการคาดหมายกัน เหมือนก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่อย่างไรก็ดี หากเชื่อตามเหตุผลที่นายปรีดีพนมยงค์ให้ไว้ว่า เหตุผลที่สำคัญ คือโดยคำนึงถึงสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ที่ได้ทรงทำคุณประโยชน์แก่ราษฎร และเป็นเจ้านายที่บำเพ็ญพระองค์ เป็นนักประชาธิปไตย เป็นที่เคารพรักใคร่ของราษฎรส่วนมาก จึงทำให้คณะรัฐมนตรีในเวลานั้น โดยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร เลือกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนันทมหิดล จากราชสกุลมหิดล ให้สืบราชสันตติวงศ์นั่นเอง